อืม ทำไมเล็กจังวะไอ้เหี้ย มามามาวันนี้จะมาสุ่ม คุกกี้ รสอะโฟกาโต้อ๋อฮะโอเคสุ่มเลย เราจะไม่รอ อืม เริ่มแรกกูได้ชิ้นส่วนดีจังเลย มารอบสองอ่ะโอ้โหได้เกลือค่ะ มาเอาเลย โอ้โหได้มาแล้วอืมอืมอืม โอ้โหหัวตุ้ยหน้ามา กูขวดตัวดีๆเหลือเกิน โอ้โห ไม่ยังไม่มาอีก มาเร็วๆดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตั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 ว
가벼이 휘두르지 마라.
เฮ้ย what the fuck เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกู กูได้กูโกงอ่ะดาวกูโกงกูกูดูกูโดนสูง เฮ้ยเฮ้ยตัวเลยตัวเลย
언제나 흐르고 있죠.
อันนี้กูทำอะไรเนี่ยอันนี้
따뜻한 마음을 가지고 계세요.
อันนี้อันนี้กูทำอะไรมาอันนี้กูดูดีที่หายเลยเนี่ย กูดูดีเลย โอ้โหแป๊บนึงนะขอเขาถ่ายก่อน ถ่ายอวดเพื่อน กูทำกูทำอะไรมา วันนี้กูมีบุญเหี้ย โอ้ ตัวกูไม่ได้ตัวที่กูต้องการไงแอฟโฟกาโต้เนี่ยเฮ้ย what the fuck มามามา ก็แบบว่าว้าว กูว่ามันต้องได้แล้วล่ะมันต้องได้แล้วล่ะเออมันต้องได้ละเออมันต้องได้ละ กดอะไรวะ คือคือมันต้องได้แล้วล่ะเออตอนเนี้ยมันต้องได้ละ โอ้โหได้ชิ้นส่วน คือกูว่ามันต้องได้แล้วอ่ะเออไอตัวนั้นอ่ะไอตัวผู้หญิงอ่ะ เออ ชื่ออะไรไม่รู้กูลืม คือมันต้องได้แล้วปะ เนี่ยมาละมาละมาละมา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  โอ้โห
이 왕국의 권력자는
ไม่ใช
누구 입니까?
่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย
몸에도 좋은 법이죠.
เอ้าผู้ชายเหรอกูนึกว่าผู้หญิงเอ้าเหี้ยแล้วน่ะ โอ้โห ไม่ไม่ กูฟังแต่เสียงกูนึกว่ากูนึกว่า ผู้ชายอะกูนึกว่ามันมันตัวอื่นที่ไหนได้แค่นี้มันเป็นผู้ชายอยู่แล้วนี่หว่าโอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง ไอ้กดดอก ได้มาละ ได้มาละดีใจจัง ดีใจจังเลยที่ได้โอ้โหทำไมวันนี้ดวงเราโคตรดีเลยอ่ะ ดวงดีเกิน หรือว่ามันได้ตัวนี้อยู่แล้ววะ นี่มันสวยแต่กูรู้สึกว่ามันตำแหน่งตำแหน่งนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรชอบมาพากลเนี่ยมันมันสุ่มในตู้นี้ไม่ใช่หรอทำไมกูได้ตู้นั่นวะโอ้ โคตรดวงดีเลยชาแม่งโอ้ ก็ก็คนดูดีอะขอโอ้เนี่ยเนี่ยมาละ
단 것을 올리겠습 니다.
โอ้ยเรื่องผู้ชายนี่โดนกับดักไปเต็มเต็มเลย โอ้ วันนี้ก็แบบ ดวงดีอ่ะ ดีใจ